สวัสดีครับน้องเอ็กซ์
สวัสดีพี่ครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านครับพี่
วันนี้มีรถสวยนะ
ใครพี่
มานำเสนอ เอฟ ซี กันนะครับผมสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ถูกต้องครับพี่ ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
อยู่หลังเต็นท์เองนะ
ถูกต้อง
งั้นแล้วก็รีวิวไปทั่วเลยนะบริเวณนี้ก็รีวิวได้หมดเลยนะ
เป็นของเราครับผม
เป็นไงครับน้องหลังพระนครโซนเก้าสิบเราก็ยังขายได้เรื่อยๆเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่า
เดียว ครับพี่
เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี กันจ้าน้องเอ็กซ์วันนี้
เรามีเป็น Honda Stearm ครับพี่ปีสองพันสี่ Auto ที่มาพร้อมชุดแต่งโมดูโรรอบคันครับพี่
สวยๆเลยนะ
ถูกต้อง
ชุดแต่งโมเดลโรชุดนี้นี่คือของนอกนะจ๊ะ
ครับพี่
ไม่ใช่งานไฟเบอร์บ้านเรานะน้องเอ็กซ์พี่จะบอกให้ถอดมาจากญี่ปุ่นเลย
ครับผม ว้าวว้าวว้าว
นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมล้อเนี่ยก็เป็นลาย อาร์ อี นะ
ครับผม
สวยๆเลยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ
หล่อหล่อครับผม
ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวนอกนะ
ครับพี่
ขับเล่นสนุกสนุกกันได้นะทรงมันน่ารักดีเนาะ Honda Stream นะครับ สองพัน ไอ วี Tech ครับ Honda ส่งเข้าปลาแห้ง
ปวดครับพี่
ประกวดครับผม ชุดแต่งก็ถือว่าโอเคนะแสนกว่าบาทเพื่อนๆรับไปเลยช่วงนี้โปรโมชั่นดี
ครับ
พีพีจัดให้
จัดหนักจัดเต็มครับผม
แจกอย่างเดียวครับผมชั่วโมงนี้เวลานี้ครับ
สดแล้ว
ไม่สนแล้วฮะขายถูกกันไปเลยแจก เอฟ ซี ที่ดูใน YouTube เราเท่านั้นนะครับผม
ถูกและดีมีอยู่จริงครับผม
ครับผมนี่เฮดแดงก็สวยๆนะมาดูภายในกันน้องหลังครับขอเสียงนิดนึงครับผม
ใครพี่
โอ้โห
ยาวพี่
แหมตื่นเต้นอีกแล้ว เสียงสตาร์ทนี่นุ่มละมุนหูอย่างมากๆนะครับแผงประตูก็สวยสะอาดสวิตช์กระจกใช้ได้นะครับผมเบาะหนังก็สวยสะอาดพวงมาลัยเป็น
ครับผม
เอ บี เอส Airbag ด้วยคันนี้ใครขับมาเนี่ยน้องหลังมะ
ครับผมใช่ครับ
หลังขับมาเอง
ครับผม
ผมขับทุกคันอยู่แล้วรถพีพีไม่ต้องกลัว
คันนี้นุ่มไหมฮะ
นุ่มเบาะก็นุ่มช่วงล่างก็นุ่มนุ่มทุกคันไม่ต้องกลัว
ขับเหมือนปุยเมฆเลยไหมตุ้มติ้มตุ้มติ้มตุ้มติ้มนี่ถ้า เอฟ ซี มาลองไม่ใช่นี่ โดนลุมถึงเลยนะ
ตรงปกแน่นอน
ไม่มีปัญหา
ครับผม
จัดไปครับผมสวยสะอาด เอ บี เอส Airbag นะครับแล้วก็คอนโซลคอนโซลกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ฮะเบาะเบอะสวยสะอาดนะครับ
ใช่พี่
โอ้นี่ยื่นมือไปไกลมากไม่ได้เนี่ย
ทำไมครับพี่
แอร์มันเย็นเนี่ยแขนสะท้านเลย
มือล็อกครับผม
หน้าจอเป็น Android ด้วย
แอนดรอยครับพี่
ครับผมเน้นไม่ค่อยดีนะครับสวยสะอาดไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างนี่ก็สวยสะอาดนะตรงนี้เนี่ยคือเจ้าของเก่าเขาหุ้มเป็นลาย
ครับผม ใช่
Kevlar มาไม่ชอบก็ไปแกะออกได้ไม่มีปัญหาคอนโซลสวย เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วย
ใช่
ดูหน้าจอซะก่อนสวยนะเนี่ย
สวยเลยครับผมช่องแอร์ก็ยังใช้ได้
นี่ฮะ ลืมบอกไปหน้าจอนี่คือเป็นตัวนอกนะตัวธรรมดาจะไม่ใช่ตัวนี้นะใช่เรามีเรามีของเก่าของเดิมให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะแอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับโอ้โหเกียร์สวยนะครับพนักแขนก็ใช้งานได้นะครับเบาะก็สวยสะอาดเฮ้ยแอร์เย็นอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับพี่ ครับผม ครับผม จริงครับพี่
เครื่องเงียบด้วย ไฟสองแผ่นที่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม
จริงเพลงเพราะ ครับพี่
ขอดูสองแถวหน่อย
แถวสองครับ
เล่นทุกวันนะแผงประตูสวยสะอาด แถวสองนี่ก็สวยสะอาดนะ
ใครพี่
บอกเลยว่าเบาะนงเบาะหนังก็ยังสวยสะอาดนะครับพนักแขนก็ยังสามารถวางแก้วน้ำแล้วก็ดึงมาใช้งานได้เห็นบอกว่าเบาะพับได้ด้วย
ใช่ ก็ ใช่แล้ว
น้องหลัง
ครับผม
พับดูหน่อยสิพับยังไงกัน อ๋อพับแล้วก็สไลด์เลื่อนหน้าได้งั้นเราไปดูห้องท้ายเลย แถวหลังบอกว่าพับได้ด้วยนะครับ ห้องท้ายก็ยังสวยสะอาดนะ แถวสามก็พับได้นะ
ใช่พี่
แล้วก็สไลด์ได้ด้วยนะเดี๋ยวขอพี่ดูหน่อยซิทำกันได้บ้าง
ใช่
ขอพับได้ด้วยนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าดึงสไลด์มาได้ด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อย หลังจากพับปุ๊บนะฮะดึงกลับนะครับ ชวบอ๋อ
ว้าว
แล้วก็สามารถพับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
ใช่มีพื้นที่ครับผม
ถ้าเราอยากจะเก็บของหรืออยากจะวางของแทนที่เราจะแทนแทนที่นั่งนะครับ
ถูกต้องครับพี่ ใช่
อ่ะไปห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะครับ
ใช่พี่
ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่แอร์ทำงานปกตินะนี่ฮะ เอ บี เอส นะครับก็ยังใช้งานได้นะครับและแผ่นเพจก็ยังครบเลยนะครับฝาฝาเครื่องก็สวยสะอาด
ใช่พี่ ถูกต้อง
โอเคนะ ราคานี้บอกเลยไม่แพงน้องเอ็กซ์แล้วก็น่าใช้อย่างมากๆโอ้โห
ครับ
น้องเอ็กซ์จ๋า มาดูพร้อมกัน
ใช่พี่
Honda Stearm นะครับ
ครับผม
ปี สองพันสี่ Auto สวยๆ เลยนะ ชุดแต่งโมเดลโลแล้วก็เรือนมงเรือนไม้ตัวนอกด้วยนะครับ
อ่า
ล้อ สิบเจ็ด นิ้ว อาร์ อี
สวยๆ
สวยอะ่ะ
อืม
แล้วราคาบอกเลยว่าไม่แพงเลยน้องเอ็กซ์ โอ้โหยังแหลม
ไปแล้วพี่อาร์ม
เท่าไหร่ดีคันนี้
คันนี้จัดไปเบาๆผมหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอครับพี่กับ Honda Stearm ของเราครับผม
โอ้ยถูกมากๆนะ
ครับพี่
ทะเบียนก็สวยด้วยนะครับ
ต้อง
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วนะครับ
โอเคครับพี่
ขอบคุณมากๆเลย มีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook ผมชื่อ พี Auto Car ทู Channel พี่ทั้งหน้าแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับผม
ขอบคุณมากเลยพี่น่าเจอกันสวัสดีจ้า
ไปครับ